สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้อยู่สวนพริกครับเวอร์วังอลังการมากครับสวยงามดกนะครับบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ประทับใจครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนี้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อย
<chuckles> รุ่งรัตน์ เสาธงค่ะ
พี่ลุงรัตน์สาวธงพี่ลุงครับตรงนี้เขตตำบลอะไรครับ
โคกจานค่ะ
อำเภอ
ตระการพืชผลค่ะ
ตระการพืชผลจังหวัด
ค่ะ อุบลราชธานีค่ะ
อุบลราชธานีครับตระการพืชผลจริงครับโอ้โหเวอร์วังอลังการตระการตามากนะครับของพี่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สองไร่ค่ะ
สองไร่เนาะพริกพันธุ์อะไรครับรอบนี้
ค่ะ พนมทวนค่ะ
พนมทวน
ค่ะ
นะครับสองไร่เนาะปีนี้มันแตกต่างจากทุกปีไหม
แตกต่างมากค่ะ
แตกต่างยังไงมั้ง
ผลผลิตได้เยอะมากค่ะ
อืมได้เยอะมากแสดงว่าเก็บผลผลิตไปแล้วเก็บไปกี่รอบแล้ว
แปด รอบแล้วค่ะ
แปดรอบแล้ว
ค่ะ
ได้เงินไปเท่าไหร่แล้วครับ
แสนกว่าค่ะ <chuckles>
ฮะแสนกว่า
ค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับนะครับสองไร่นะเก็บเก็บพริกไปเนี่ยได้เงินไปสองแสนกว่าแล้วแล้วยังต้องเก็บอีกเยอะนะอันนี้ของพี่เก็บเขียวหรือเก็บแดงครับ
ค่ะ เก็บแดงค่ะ
รอเป็นเม็ดแดงก่อนเนาะ
ค่ะ
อ่านะครับบอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆครับนะฮะที่มันแตกต่างขนาดนี้เอาอะไรมาใช้
ใช้ตัวนี้เลยค่ะ
ตอนนี้เลย
ค่ะ
ฉีดไปกี่ครั้งจำได้ไหม
ห้า ครั้งประมาณนี้ค่ะ
ประมาณห้าครั้ง
ค่ะ
สองไร่นี่หมดไปกี่ซองแล้ว
ซองหนึ่งค่ะ ซอง สอง กำลังจะสั่งมาอีกค่ะ
โอ้โห
<chuckles>
คือหมดไปซองเดียว
ค่ะ
ความรู้สึกของพี่ลุงเอาโฟทีมาใช้มันมันประหยัดขึ้นไหมหรือมันถูกมันแพงยังไง
ใช่ค่ะลดต้นทุนไปเยอะค่ะ ได้ผลผยิต
อืม
ผลิตเยอะ
อืมอย่างที่เราเห็นเลยเนาะ
ค่ะ
เนี่ยภาพมันฟ้องครับท่านผู้ชมครับไม่ต้องไปขี้โม้อะไรเยอะเลยครับชัดเจนมากแล้วพวกปุ๋ยพวกเคมีภัณฑ์อะไรเราได้ลดไหมครับ
ค่ะ ลดลงค่ะ
อืมอย่างนี้ดีไหมฮะ
ลด ลดต้นทุนลงเยอะค่ะ
อืมอย่างนี้ดีไหม
ดีค่ะ
อืมนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสวนพริกครับที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จครับนะครับในระดับสูงเลยทีเดียวเพราะว่าจับเงินแสนอย่างรวดเร็วนะครับแล้วยังต้องเก็บผลผลิตไปอย่างนี้ไปอีกเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะนานมากค่ะ <chuckles>
นะครับ เอ อนะนะครับคิดว่าจะแตะถึงกี่แสนครับเนี่ย
ประมาณ สามสี่ แสนมีไหวค่ะ
โอ้เอาใจช่วยพี่ลุงครับขอให้ได้ผลผลิตแบบนี้ไปตลอดนะครับแล้วก็ใช้ใช้ต่อไหม
ค่ะ ใช้ค่ะ
อ่า
ใช้ตลอดเลย <chuckles>
อ่าให้คะแนนความภูมิใจนิดนึงโฟทีเท่าไหร่ดี
ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
โอเคครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับอ่าขอบคุณพี่ลุงมากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวพริกให้กับพวกเราฟังผมณัฐพงษ์ ปานทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ